สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Into the Dead สอง นะครับ ในภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับ ด้วย จั๊กเกอร์นอต MGN-6 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำคะแนนให้มันมากที่สุดกันดูนะครับ ว่าได้เท่าไหร่กัน ปืนนี้มันก็มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนจะยิงมันต้อง reload นิดนึงครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยิงก่อนจะเจอซอมบี้นะครับ ถ้าไปยิงกระชั้นจะยิงไม่ทันนะครับ จะมองเท่งเอา แล้วก็การโหลดกระสุนค่อนข้าง ก็ไม่ถึงกระช้าดิ ปานกลาง ปานกลาง แต่ก็ควรจะดูกระสุนหมดก่อนไหมครับ ไม่ใช่ไปหมดตรงหน้าศัตรูนี้ก็เรียบร้อยครับ ไปนอนเฝ้ารากมะม่วงแน่นอน ทำไมมันพออัดทีไรมันชอบแหลกทุกทีเลยวะเนี่ย ตายเฮโรบินให้ดิ้นเทโรเบิร์ต ให้เกิดเป็นสุนัขกันเลยทีเดียว โอ้ เอาแม่งเลยแล้วนะเดี๋ยวไปทำพื้นอะไรเนี่ย โอ้ยชิบหายแล้วกู นี่นะครับ เมื่อกี้เพิ่งพูดหยกๆนะครับ เกือบโดนเลย จุดสำคัญเลยครับ อย่าไปโหลดหน้าศัตรูแค่นั้นเราใช้ได้ งั้นคงต้องใช้ไปซื้อโอเลี้ยงนะครับตอนนี้ เกี่ยวกันไหม ถ้าเราสึกกระสุนมันเหลือน้อยเราก็ยิงทิ้งไปเลยนะครับ อย่าไปเสียดายครับ เพราะว่าถ้าเรามัวเสียดายอาจจะเสียชีวิต สิ่งที่เสียกลับมาแทนครับ เสียชีวิต เราก็จะคัดกระสุนทิ้งนะครับ แล้วโหลดใหม่เลยครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะยิงไม่ทันนะครับ ขอย้ำนะครับ ยิงไม่ทันจริงๆนะบางจังหวะ ก็ปืนมันต้องรีเห็นไหมครับ มันต้องหมุนรอบก่อนนะครับ แล้วถึงมันถึงจะยิงกระสุนออกไปได้นะครับ ถึงมันจะแบบปาดฝูงซอมบี้ได้ดีก็นะครับ แต่ถ้าเรายิงช้าเกินไปก็อาจจะหมายถึงชีวิตของเรานะครับ ยิงทิ้งเลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะได้รีโหลดทันครับ ไม่งั้นเมื่อกี้ไม่ทันนะ นะครับ มันโหลดค่อนข้างช้านะครับ กว่าจะเข้าไปเริ่มสตาร์ทยิง แล้วก็ยิงไปเรื่อยโอ้ยเราแม่งหีบไปเกิดตรงนู้น ให้สิบเจ็ดปีนะอือมีต้นไม้ช่วยไม่งั้นนี่ พระเจ้าช่วยกล้วยทู่กันบ้างนะอือ ยิงหมดเร็วนะครับ เพราะถ้าเก็บหีบไม่ได้นี่อันตรายนะครับความสังเกตครับซอมบี้เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ คันจมูกครับ โอ้ยคันแขนอะไรวะเนี่ย เฮ้ยวันนี้มันเป็นอะไรวะเนี่ย คัน เข้าใจ ไม่รู้ตัว เขา กระสุนเริ่มเหลือไม่ค่อยพอแล้วนะครับที่ว่า หีบมันไปไหนหมดวะเนี่ยเอากูแล้วไง เริ่มแล้ว ความเฮ่เริ่มมาแล้วครับ อย่างน้อยมึงก็ต้องให้ กระสุนมัน balance กระสุน อย่างน้อยมึงก็ควรจะให้กระสุน balance กับจำนวนซอมบี้นะสิว่าเฮ้ย ไม่ใช่ไหม ให้น้อยเกิน แล้วกูจะยิงยังไงเนี่ย โอ้โห บอกนับวันทำยิ่งรั่วเกมนี้ ซอมบี้อย่างเยอะแต่กระสุนยังไม่ support กันเท่าไหร่เลย ผมว่าเมื่อก่อนอัปเดตกระสุนมันพอเพียงนะเห็นไหมครับพี่แม่งแทบจะยิง ไม่พอกันเลยนะครับ นะครับ เรียกว่าหีบชนหีบกันเลยทีเดียวนะครับ จะรอดไปได้ไงวะเนี่ย นานี้ กูกูต้องกูกูต้องปล่อยผ่านแล้วกูเอาแค่พ่อยิงได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มึงล้อกูเล่นใช่ไหมเนี่ย โอ้โห อ้าวมีป้ายลอยฟ้าด้วย บั๊กนะครับ โอ้โหกระสุนมันไม่ค่อยสมดุลกับให้กูวิ่งผ่านเลยเนี่ย ไอช่วงแรกๆก็ดีอยู่หรอกไอช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่าเริ่มรั่วแล้วเนี่ย ยิงแม่งไม่ต่อเนื่องเลย โอ้โหฝ่าดงตีนชัดๆ คือปริมาณซอมบี้กับกระสุนที่มึงให้นี่มันไม่ค่อย balance กันแล้วละตอนเนี้ย โอ้โหมึงเอาแม่งซอมบี้ทหารก็มาทีนี้เอาแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยหีบไปไหนหมดวะ แล้วดูให้หีบแม่งหน้าซอมบี้โอ้กูละ ขอคารวะเลยมึง ห้วย มันไม่ได้ให้กูยิงผ่านซอมบี้แหละมันให้กูวิ่งผ่านซอมบี้มากกว่ามั้งเนี่ย กระสุน โอ้ยไม่มีกระสุนผ่านไงวะ แม่งสี่สิบนัดโอ้โห เออมึงมึงให้กูผ่านขนาดนี้มึงก็ให้มัน balance กันหน่อยดิวะ โหแล้วดู รอดได้ก็เฮี้ยแหละถ้าไม่ใช่แม่งโปรแกรมเนี่ย กระสุนไม่มีด้วย โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด จะรอดไปได้ไงวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห เจริญละกระสุนก็ไม่มีโอ้โห นี่มึงกำลังล้อกูเล่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย มึงให้กระสุนให้มันแบบเออ balance กระสอมเอ้าเฮ้ยค้างเอ้า เอ้าค้างอะไรวะเนี่ย เอ้าเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันยิงไม่ออกวะเนี่ย เฮ้ย จะบักพ่อตายอะไรนักนะ เอ้า เออเกมแม่งรั่วเขาทุกวัน อะไรวะ บอกอภิมหาความรั่วเกม พี่จำได้ว่าก่อนอัปเดตมันอืม กระสุนมันพอนะแต่นี่แบบแม่งเหมือนแกล้งกูบอกว่าวะ เชด ก่อนอัปเดตนี่กระสุนแต่ละหีบมันจะพอนะครับแต่พี่ลังสังเกตนะครับเล่นหลังๆแต่มีระบบกระดานจัด leaderboard พอยิ่งเล่นไปไกลๆสังเกตกันไหมครับว่าหีบมันจะเริ่มไม่ค่อยพอนะครับ แต่ตรงกันข้ามครับซอมบี้แม่งเยอะเหี้ยๆเลย นี่มันให้กูเล่นอะไรวะเนี่ย หรือว่าเป็นเป็นบางครั้งที่แรนดอมพี่ก็ไม่รู้นะอันเนี้ยแต่พี่ก็พยายามยิงให้ได้มากที่สุดแหละแต่เมื่อก่อนพี่ว่ามีความรู้สึกว่ากระสุนมันเยอะกว่านี้ อ้าวแล้วกูที่หนึ่งเลยวะเนี่ย นานี้ ถึงก็งงกันเลยทีเดียว ใช่เหรอวะ เออวะ ที่หนึ่งแบบงงๆเลยนะเนี่ย ยิงทีเดียวที่หนึ่งเลยวะ แสดงว่ามันมันก็โดนแบบสภาวะเดียวกันมั้งพี่ว่า โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ภารกิจการสังหารโหดรายวันนะครับด้วยปืน จั๊กเกอร์นอต MGN-6 นะครับซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงวันนี้พี่ก็ง่วงมากแล้วครับเล่นประมาณเที่ยงคืนกว่าครับเพิ่งมายิงวันนี้เลย ยุ่งๆเลยนะครับ ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนนะครับสวัสดีครับ